สวีดัสสวัสดีเพื่อนที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง สังโฆ Channel x ทูครับมาวันนี้ Cash Mania ครับผมงบของเราหกหกครับอ่ะรอบแรกรอบเดียวครับอย่างที่เคยบอกนะครับเกมนี้ต้องใช้ทุนหนาทุนใหญ่นิดนึงนะครับแล้วเข้าเล่นแล้วก็เปิด bet หนายัดไปเลยครับอ่ะดูกันว่าจะปึ้มบั้มได้หรือเปล่าครับจัดไปครับผมทุนหลักสิบหลักร้อยครับมาฟันแตกพันได้หรือเปล่าครับมาดูกัน กำไรขาดทุน อืม แตกรอบแรกก็เจ็ดร้อยนะครับถือว่าใช้ได้ครับเยี่ยมยอดนะแบบนี้ บึ้มกันเลยจาน โอ้ยห้า free spin ไม่ถึง สามพันสี่ร้อย บาทแล้วครับโอ้โหเป็นไงครับบอกแล้วหกหกหกครับ งบของเราแม่งมาทีมาหนักนะเพื่อน โอเคครับต่อไม่รอแล้วครับลุยกันไปครับยาวๆตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ โอ้โหคูณสามมาแล้วครับ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทแล้วครับผม กดไปยัดไปไหลไปครับผม กำไรขาดทุนเดี๋ยวรู้เรื่องครับเดี๋ยวรู้เรื่องโอเค โอ้โห สามพันสี่ร้อย ครับ อีอ่ะขอเสียงหน่อยแล้วกันนะครับเบ็ดสามสิบครับได้ก็ได้ครับโดนก็โดนครับมาดูกัน ไหวไม่ไหวนะครับ ต่อสอบถามนักแฟนเพจน้ำโมสังคมมาได้เลยนะเพื่อนๆนะ ยินดีให้คำแนะนำครับ โคตรตึงโคตรนิ่ง ลุยกันอีกหน่อยจ้านโอ้โหไม่ถึง นิดนึง โอ้โหไม่มาว่ะเพื่อน สามพันแล้วตอนนี้ แข็งจัด เข้าไม่มาเข้าหรือเปล่าครับโอ้โห สองพันแปดร้อยครับโอ้โหน่าจะโดนครับแบบนี้ <laughs> พอดีกว่านะ safe ดีกว่าครับแบบนี้ safe safe ดีกว่าครับ โอ้โหจบเรียบร้อยครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับคูณห้าส่งได้ครับโอ้โห สองพันเจ็ดร้อย ยังไง สองพันแปดร้อย ได้ไหม โอ้โหจบเรียบร้อยครับอ่ะเท่านี้เพียงพอแล้วกันเพื่อนๆงบหกหกจบ สองพันเจ็ดร้อย ครับใครชอบติดตามและแชร์ครับเจอกันที่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม